สับพอละเอียด คือบ่ออกเนาะบาดนี้ เอ้ย ผักบุ้งกลางนากับกระทะพันปี แวบ นี่ เมนูผัดผักบุ้งนาบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง ได้ผักบุ้งนามา ผัดบ้านๆ นะฮะ นี่นะฮะ ผักบุ้งนานะฮะ นี่ผักบุ้งนา สับพอละเอียดก็พอนะฮะ เป็นไฟแดงหรือไฟหยังเนาะ บาดนี้คือมืด เดี๋ยว น้ำมันลงไปแล้วพี่น้อง มันจะเป็นไฟแดงหรือไฟหยังเนาะ ผัดผักบุ้งนาเนี่ย โอเค เอาละ เอาละ ลำบากอะ เดี๋ยวมาหน่อยก็ได้ ได้ลูกแซ่บหมดวันนี้ไหม เนาะ เครื่องจับกล้อง เครื่องผัดด้วยพี่น้อง ผู้ช่วยบ่มี มาหน่อยเลยกวน เอาละ นี่จะเป็นไฟหยังเนาะนี่เนาะ กระทะผีหมื่นปี ผักบุ้งนา ขิงแน่เด้อพี่น้องเด้อ งานนี้ แต่ว่าเป็นตาได้กินอยู่ดอก เบิ่งทรงล่ะ เตาถ่านเฮาเด้อพี่น้อง กระทะพันปีกับผักบุ้งนา เชฟดำไปเก็บมาไม่รู้ว่าจากไหน ขวมกันเนาะ โอเค 1 นาที พอ สุดยอด ไลค์แชร์ติดตาม จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ผักบุ้งกลางนากับเชฟน้ำเต้ามาผัดเองวันนี้ ไอ้ดำมันไม่ช่วยนะฮะ เชฟดำมันนี่เป็นอย่างมันจุ่มงามๆอยู่ ผักบุ้งพันปี เอ้ย ผักบุ้งกลางนากับกระทะพันปี ไลค์แชร์กดติดตามครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง จวด